เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยพลิกฟ้า พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy and Coy โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับต๊อชฐานิตการจนมณีเสถียรนะคะในช่วงของรวยเลือกได้ค่ะช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ทางช่อง INTV นะคะห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นกับโอกาสที่มีให้กับทุกท่านแบบไม่รู้จบค่ะโอกาสทางอาชีพนะคะสำหรับหลายๆคนที่กำลังมองหางานมองหาอาชีพที่จะมีอิสระทั้งในเรื่องของเวลาแล้วก็การเงินนะคะที่ Joy and Coin ค่ะจะเป็นอีกหนึ่งคำตอบสำหรับทุกท่านนะคะที่คุณสามารถมาซื้อกินซื้อใช้แล้วเกิดรายได้แปลทุกรายจ่ายให้เป็นรายรับค่ะซึ่งสินค้าของเรานะคะคุณก็สามารถมาเลือกได้เลยกว่า หนึ่งหมื่น รายการสินค้าทั่วๆไปหลากหลายหมวดหมู่รวมถึงสินค้าในหมวดหมู่ของสินค้าอุปโภคบริโภคด้วยนะคะซึ่งคุณก็จะต้องใช้จ่ายซื้อกินซื้อใช้ซื้อเข้าบ้านอยู่แล้วทุกๆวันเนี่ยนะคะก็จะแปลเป็นรายได้ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะที่สำคัญนะคะวันนี้เนี่ยสำหรับคนที่รักสุขภาพโดยเฉพาะอยากจะดูแลตัวเองดูแลร่างกายเพราะถือว่าสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะทำงานหนักแค่ไหนแต่ว่าถ้าเราจะต้องมาเสียเงินในการดูแลเสียเงินในการไปหาหมอแล้วก็สุขภาพไม่ดีเนี่ยก็ถือว่าไม่คุ้มกันอย่างแน่นอนวันนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ของเราจะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีแล้วก็เกิดรายได้ด้วยนะคะและผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้นะคะก็คือผลิตภัณฑ์โปรสเลนมิลนะคะแล้วก็สเลนพลัสดีท็อกค่ะตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านแล้วด้วยนะคะคุณทิพวรรณโอเอี่ยมค่ะและคุณธัญลักษณ์จอมคำสิงค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ
วันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะด้วยนะคะสำหรับคนที่ดูแลตัวเองเพราะบางคนเนี่ยไปทำงานหนักนะได้รายได้มาก็ต้องเอาเงินมาหาหมอรักษาสุขภาพแต่วันนี้สินค้าของเราคือช่วยให้สุขภาพดีแต่เกิดรายได้ด้วย
ค่ะ อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ค่ะวันนี้เราจะคุยกันตัวไหนก่อนดีคะข้างหน้านี้เลยละกัน
โปรสเลนมิลค่ะ
โปรสเลน
โปรสเลนมิลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพอพูดว่าถึงโปรสเลนมิลบางคนฟังอาจจะแบบยังนึกไม่ออกว่าคืออะไรนะคะเดี๋ยวให้คุณธัญลักษณ์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงดีกว่าว่าโปรสเลนมิลเนี่ยคืออะไรค่ะ
อือฮึ อืม
เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะที่ช่วยเติมเติมความต้องการทางโภชนาการ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เสริมสุขภาพให้แข็งแรงขึ้น
อืมค่ะ
ส่วนประกอบก็มี อ่า
เป็นเหมือนเสริมอาหารให้สุขภาพให้คนได้รับเหมือนโปรตีน
ใช่มัน
มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูก
คือเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ต้อง
บางคนเนี่ยทานอาหารก็อย่างที่รู้กันอาหารห้าหมู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
มีแบบว่าโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆแต่ไม่รู้ว่าครบหรือเปล่า
แต่พวกเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ทานอาหารมื้อเช้า
อืมข้ามไป
ข้ามไปค่ะเป็นเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรสเลนมิลของ
อ๋อ
Joy and Coy ช่วยทุกท่านได้ ถ้ามีโอกาสได้ดื่มนะ
ค่ะ
มันก็คือโปรตีนนั่นเอง
โปรตีนนั่นเองใครที่แบบว่าทานไม่ค่อยครบหรือไม่รู้
อ้าว
ใช
ว่าได้ทานอา
ใช
่ใช่ค่ะ
หารไหมอัน่นี้แหละ
ใช่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือเป็นโปรตีนแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ช่วยยังไงบ้างมีส่วนประกอบหลักๆอะไรบ้างอย่างที่เห็นอยู่ในในกล่องเนี่ยนะมีมีตัวไหนบ้างคะ
อืมอืม
ก็มีโปรตีนธรรมชาติถั่วขาวข้าวโอ๊ตค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววิตามินอื่นๆอีกมากมายค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็มีเยอะ
อย่าง อย่างเอาทีละตัวก่อนละกันอยากจะเห็นว่าแต่ละตัวชัดๆว่ามีประโยชน์ยังไงบ้างค่ะ
อืม ค่ะ โปรตีน
โปรตีนถั่วเหลืองถั่วขาว
อืม
ค่ะ
แล้วก็ข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ตนี่ก็จะเป็นอ่าวัตวัตถุธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็มีควบคุมอ่าคอเลสเตอรอลควบคุมน้ำหนักค่ะระบบอ่าประสิทธิภาพทางร่างกาย ค่ะทางเดินอาหารนะคะ
นี่คือในส่วนของข้าวโอ๊ต
ค่ะ
ค่ะ
คือจะช่วยในเรื่องของการเดินทางเดินอาหารต่างๆควบคุมน้ำหนักได้และอย่างถั่วขาวล่ะคะ
ค่ะ ถั่วขาวนี่ก็จะเป็นเข้าไปซ่อมแซมร่างกายข้างใน
อืม
ของเราที่สึกหรอนะคะให้เต็ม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 ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าสิ่งที่เราแบบ อ่าในแต่ละวันที่เซลล์เซลล์สร้างขึ้นมาใหม่นะคะเซลล์เก่า อ่าที่ช่วยซ่อมซ่อมแซมซ่อมซ่อมมันตัวของมันเองนะคะ
อื
ในแต่ละวันนะคะ
มซ่อมแซม
ค่ะซ่อมแซมข้างใน
ข้างในส่วนที่สึกหรอต่างๆด้วย
ค่ะ ใช
อืม่
มีข้าวโอ๊ตมีถั่วขาวเอ๊ะแล้วเห็นมีอะไรอีกนะคะ
ค่ะ มีคอลลาเจนคอลลาเจนทำผิวใสด้วย
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ใช
มีส่วนประกอบของวิตามินอืม
่ ค่ะ
มีวิตามิน A วิตามิน E วิตามิน บี หนึ่ง นะคะ บี หก บี สิบสอง ด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของแมงกานีส กรดอะมิโนที่สำคัญอยู่ในโปรตีนอันนี้ทั้งหมดเลย นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องกินข้าวให้ครบห้าหมู่เหมือนที่น้องตอพูดเลย
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรากินอาหารไม่ครบ แล้วบังเอิญมื้อเช้าเนี่ยขาดไปด้วย
ค่ะ
แนะนำให้ ผู้ชมที่ดูอยู่นะ หรือพวกเราก็ได้นะ ควรที่จะดื่มมันหนึ่งถ้วยมันก็เที่ยวกับข้าวหนึ่งชาม
อืม
นะคะวิธีการของเราเนี่ยแนะนำให้ชงเป็นชงดื่มนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยชงวันหนึ่งเนี่ยให้กิน สองถึงสาม ถ้วยก็ถือว่าพอ เหมือนชงกาแฟ
ชง
ชงกาแฟ
ชงกับอะไรคะชงกับน้ำเปล่
ชงกับน้ำ
น้ำน้ำ
า
ของเราเนี่ยข้อดีของมันเนี่ยมันมีเป็นรสสตรอเบอรี่
เปล่า น้ำเย็นนะคะ
อืม
ชงกับน้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็ได้
ไม่จำเป็นต้องไปต้มน้ำตอนเช้าค่ะ
ไม่จำเป็น ค่ะ เราสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นบางคนชอบทานเย็น
อืม
ก็เอาน้ำในตู้เย็นมาหนึ่งถ้วยกาแฟ และเอาโปรสลินของเราไปสองช้อนโต๊ะ
ใส่ลงไปคนธรรมดา
ใส่คนๆค่ะแล้วก็คุณดื่มเลยค่ะ
มันก็ละลายปกติแล้วก็ดื่ม
ปกติแล้วคุณเหมือนคุณกินข้าวไปหนึ่งชามเลย
เสร็จละไม่ต้องเสียเวลาบางคนบอกไม่มีเวลาหุงข้าวเช้าแต่ไม่ได้ทานข้าวก็ไม่ดีต่อสุขภาพ
ไม่ต้องเสียเวลาบางคน ถูกต้องถูกต้องโปรสเลนมิลของเราเนี่ยช่วยได้นะเพราะฉะนั้นเทียบได้กับอาหารมื้อเช้าของเราแนะนำให้ดื่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
ปกติเวลาพูดถึงว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีโปรตีนมีแบบถั่วขาวมีนั่นนี่นู่นเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
คนก็แบบเอ๊ะเอามาชงกินมันจะทานยากไหมพอพูดถึงเป็นโปรตีนแล้วเอามาชงเนี่ยรสชาติมันจะต้องแปลกๆแน่ๆเลยบางคนไม่กล้ากิน
ใช่ ใช่
อันนี้เป็นยังไงบ้างรสชาติ
รสชาติสตรอเบอรี่อ่านุ่มๆอ่ะใช่
อ๋อเป็นรสสตรอเบอรี่ ค่ะ
เหมือนเราทานข้าวปกติเราแบบทานข้าวไข่เจียว
อืม
มัน แล้วก็ข้าวก็คือข้าวมีแต่โปรตีนอย่างเดียวนะแต่อันนี้เนี่ยมันมีส่วนผสมมีทั้งโปรตีนครบเลยมีสารสกัดจากถั่วขาวแล้วก็มีข้าวโอ๊ตด้วย
ค่ะ อื
นะแล้วก็ใส่สตรอเบอรี่เข้าไปเพราะฉะนั้นทานง่ายอย่างแน่นอน
ม แบบนี้จะอิ่มท้อง
อิ่มท้องค่ะอิ่มท้องเลย
อิ่มค่ะอิ่มท้องจะอยู่อยู่ตลอดไม่ค่อยจะหิวนะคะ ค่ะ
อืมมีใยอาหารต่างๆด้วย
ใช่ใช่
ครบ
ไม่เป็นปัญหาต่อการขับถ่ายได้มีใยอาหารเยอะก็จะดี
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ถูกต้อง
อ๋อค่ะ
อืมมันครบอยู่แล้ว
อยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วนะคะก็
ใช่ใช่
ค่ะครบ
เรียกว่าทานง่ายเพิ่มความสะดวกดื่มได้หมดเลยไหมผู้หญิงผู้ชายอายุน้อยแค่ไหน
เด็กก็ดื่มได้ค่ะเด็กก็ดื่มได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ดื่มได้หมดเลยค่ะทุกเพศทุกวัยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ที่สำคัญคือดื่มง่าย
อืม
ให้ลูกทานก่อนไป ไปไปโรงเรียนนี่ยิ่งยิ่งสะดวกเลยเพราะที่วันก็มีโอกาสมีลูกเล็กตอนเช้าเช้าบางทีเราป้อนข้าวลูกไม่ทันไง ให้ลูกทานเลย
อืม สารอาหารไม่ครบลูกไม่ยอมเคี้ยว
ไม่ต้องอย่างนั้นแหละ พรวดเดียวจบเลยดื่มเลย
ไปโรงเรียนไม่ทันเราเองไปทำงานไม่ทันเหมือนกัน
ใช่ ไม่ทันถูกต้องถูกต้อง
อ๋อคนที่มีอายุแล้วทานได้ไหมคะ
ยิ่งดีค่ะ
อืม
มันช่วยเสริมสร้างทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงขึ้นด้วย สำหรับคนสูงอายุ
เคี้ยวไม่ค่อยไหวแล้วนะโปรตีน
ถูกต้อง ถูกต้องเออ
เนื้อไก่อะไรแบบว่าฟันไม่ค่อยดีละ
ถูกต้องค่ะ ชงดื่มเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยวันละสองมื้อเป็นอย่างน้อยนะ เช้าหนึ่งแก้ว เย็นหนึ่งแก้วสำหรับคนสูงวัย
ค่ะบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะถ้าดื่มแล้วตกลงไม่ต้องทานข้าวเหรอคะหรือบางคนบอกก็เป็นคนทานข้าวอยู่แต่อยากจะดื่มเพิ่มได้ไหมคะ
ยิ่งดีเลยค่ะ
ได้
ตกลงคือต้องทานยังไงคะก่อนหลัง
ทาน
แล้วแต่เวลาเราจะเลือกทานนะคะอย่างเช่นเวลาเราเหนื่อยๆนี่กลับมาเงี้ยเหนื่อยยังไม่ดื่มอะไรเลยไม่ได้กินอะไรเราทานตัวนี้เข้าไปมันจะเพิ่มให้เราเสริมให้เราว่า แบบมีแบบแข็งแรงขึ้นมากระชุ่มกระชวย
กินแล้วกระชุ่มกระชวย
อื
ค่ะ
อ่า
มค่ะ
ค่ะใช่
ทานตอนเช้าก็ได้แต่บางคนบอกไม่มีเวลาทานข้าวแต่ถ้ามีเวลาก็ทานได้ก็ทานข้าวก็ทานควบคู่กันไป
ค่ะ ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วมื้ออื่น
มื้ออื่นๆ ส่วนใหญ่เราจะให้ทานเช้ากับเย็นสองเวลา
ๆอืม
เช้ากับเย็นเหมือนเรากินข้าวสามมื้อค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากพวกเรารีบเร่งมากนะ มื้อมื้อกลางวัน ทุกเที่ยงตรงก็จะมีเบรกกินข้าวถูกไหมฮะ เราก็ปกติแต่ตอนเย็นนะเรารีบเร่งอยู่แล้ว
ค่ะ
เช้าก็รีบเร่ง เย็นก็รีบเร่ง ก็แนะนำโปรสลิมมิล
อื
นะคะ
มค่ะก็ดื่มง่ายเหมือนกับการดื่มนมเนี่ยแหละหรือบาง่
ใช
ทีบอกว่าโอ้ยกว่าจะกลับถึงบ้านดึกรอทานข้าวเย็นดึกๆในระหว่างทางหิว
ใช่
ทานที่ออฟฟิศก่อนกลับบ้านได้
ใช่ แต่ว่าถ้าทานกลางคืน
ชงง่าย ค่ะ
สมมุติถ้าเรากลับไปได้เวลาทานข้าว อุ๊ยสามทุ่มสี่ทุ่ม
ค่ะ
ไม่กล้าทานข้าวละ กลัวมันจะสะสมเพิ่มขึ้น
กลัวจะอ้วนนะสาวๆแต่หิว
อ่า หิวโปรสเลนเลยค่ะ
ทานได้เลยค่ะ
จบเลย
ดีกว่า
ถูกต้อง
ดีกว่า
อิ่มท้องด้วยไม่ต้องกลัวหิวอุ๊ยหิวก็หิวแต่ต้องมานั่งอดข้าวก็ไม่ไหว
ใช่ค่ะใช่ใช่
นะคะอันนี้ก็ได้ประโยชน์ต่อร่างกายกับสารอาหารต่างๆที่ค่อนข้างครบถ้วนวิธีการทานง่ายที่สำคัญชงกับน้ำเย็นด้วย
ร้อนก็ได้ เย็นก็ได้
ละลายละลายปุ๊บ
ชงได้เลย
ดื่มได้เลย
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 ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ด้านหน้านี้นะคะกับโปสเลนมิลนะคะหนึ่งกระป๋องนี้ใช้ได้นานไหมราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ ค่ะ ใช้ได้หนึ่งเดือน
อืมโดยประมาณ
หนึ่งกระป๋องใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะ
หนึ่งกระป๋อง
ค่ะ
คะ แล้วก็กระป๋องนี่ถูกมากสำหรับสมาชิกจอยแอนคอย
ค่ะเท่าไหร่คะ
เก้าร้อยห้าสิบบาท
เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ยถูกนะปกติเห็นตามท้องตลาดนี่เป็นพันขึ้นทั้งนั้น
ถูกมากเลย ถูก
ค่ะ
นะ
ต้องค่ะกระป๋องนี้ทานได้หนึ่งเดือนแค่เก้าร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถือว่าสี่ร้อยกรัม
สี่ร้อยกรัม
เยอะมาก
เยอะมากแล้วก็ทานได้หมดทั้งครอบครัว
ได้ทั้งครอบครัว
หรือแม้แต่ผู้ชายแบบว่าตัวใหญ่ๆอยากจะไปแบบว่าแหมบางคนแบบ
ทานได้
เออมีแบบแข็งความแข็งแรงเพิ่ม
ค่ะ
ใช่
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทานได้หมดเลย
ใช่ แล้วถ้าใครโทรมาในรายการนี้ก็จะมีโปรโมชั่นอีกเช่นกัน
อ๋อโปรโมชั่นสำหรับโปรเซเลน
ถ้าซื้อสามกระป๋อง
ค่ะ
แถมหนึ่งกระป๋องฟรี
โอ้โห
คุ้มค่ะตก
รีบโทรด่วนนะคะ
ตกกระป๋องไม่ถึงเก้าร้อยห้าสิบค่ะสำหรับคนที่รักสุขภาพจริงๆในรายการ
เฉพาะคนที่โทรมาในเบอร์ที่ขึ้นในรายการนี้เท่านั้นนะคะ
ถูก
ค่ะ
ถ้าไปซื้อเองที่สาขาเนี่ยก็คือยังไม่ได้โปรโมชั่นนี้เอาให้
ต้อง ถูกต้องค่ะ
ใช่ใช่
สำหรับคนที่ชมอยู่แล้วเกิดอยากจะลองทานจริงๆก็เลยให้พิเศษไป
ใช่ ถูกต้อง
ค่ะก็คือซื้อโปสเลนมิลสามกระป๋องนะคะแถมหนึ่ง
หนึ่ง
แถมหนึ่งค่ะ
กระป๋องนะ
กระป๋อง
อ๋ออุ๊ยตายแล้วคุ้มมากเลยเดี๋ยวรีบโทรเข้ามาใครอยากจะได้ใครอยากจะลองทานนะคะรับรองว่าได้สุขภาพสะดวกมากตอนเช้าๆนี่สบาย
ถูกมาก คุ้มมาก อ่า ค่ะ สบายเลย
แล้วก็ได้สารอาหารครบด้วย
ถูกต้อง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เอาล่ะนอกจากโปรเซเลนแล้วเนี่ยนะคะยังเห็นมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอยู่ข้างๆตรงนู้นนะคะก็คือ
ค่ะ
Selen Plus Detox โอ้โหเวลาพูดถึงคำว่า Detox เนี่ยหลายคนก็คงจะเกิดคำถามในใจมี Detox หลากหลายรูปแบบนะคะที่ทำให้เราสามารถขับล้างสารพิษออกไปได้แต่ว่าตัวนี้จะเป็นอะไรแล้วก็จะช่วยได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
อือฮึ ค่ะ
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ เรายังค้างกันไว้เกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพแหมวันนี้แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยดูแล้วก็อยากจะทานเลยนะคะ อย่างอันแรกที่คุยกันไปโปรสเลนนิวเนี่ยเห็นแล้วแบบอยากจะชงทานเดี๋ยวนั้นเลย มันทั้งได้สุขภาพเลยนะคะแล้วก็แน่นอนสะดวกสบายง่ายด้วยแต่ว่าด้านข้างเนี่ยมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็คือ
อืม ค่ะค่ะ อืม
สเลน plus Detox เวลาพูดคำว่า Detox ค่ะ หลายๆคนก็จะคิดถึงการล้างสารพิษ
ถูกต้อง
ไปโรงพยาบาลหรือเปล่า
ถูกต้อง
มีวิธีการล้างหลากหลายนะสารพิษที่ตกค้างในลำไส้เศษอาหารอะไรต่างๆเนี่ยต้องไปแบบบางคนไปโรงพยาบาล
โอ้โห
เอาเอา
สวนล้าง
สวนล้างออกมา บางคนบอกโอ้โหไม่กล้าทำกลัว
ใช่ใช่
แต่บางคนก็ไปทำแล้วก็ดีต่อสุขภาพ แต่ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน
ถูกต้อง
ค่ะ
พี่ไก่มีโอกาสได้อยู่กับคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะเป็นสิบปีเลยแล้วก็มีโอกาสได้ทำดีท็อกคนป่วยด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลาดีท็อกคนป่วยเนี่ยก็จะใช้ถุงแล้วก็สายยาวๆสวนล้างเข้าไปทางทวารหนัก
โอ้
แต่โชคดีมารู้จักจอยแอนคอยเนี่ยมีสเลนพัทดีท็อกตัวนี้ง่ายมาก
ง่ายไม่ต้องไปทำแบบนั้นแล้วเหรอคะ
ไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องเลย
โอ้โหแต่มันสามารถที่จะล้างได้เหมือนกัน
ถูกต้องแล้วแล้วสะดวกสะดวกมากๆเลยตัวสเลนดีท็อกตัวนี้เนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
มันช่วยในเรื่องของการล้างลำไส้
อืม
ปรับระบบทางเดินระบบขับถ่าย
ทางเดินอาหารต่างๆที่ตกค้างระบบขับถ่ายต่างๆของเรา
ถูกต้องที่คุณสะสมมาตลอดระยะเวลาจนถึงตอนนี้
ตลอดชีวิตเราพูดง่ายๆ
อายุสามสิบก็สามสิบปี
ถ้าไม่เคยล้างเลยนี่โอ้โห
ถูก